นี่มาเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ ใกล้ๆ กลีบเนี้ยบกลีบคมไหมคะ อันนี้เป็นกระโปรงนักเรียนนะคะเนี่ย กลีบคมมากๆ ใส่ไปโรงเรียนตอนเช้าเนี่ยกลับมาตอนเย็นกลีบกระโปรงก็ยังคมเนี้ยบอยู่แบบนี้เลยค่ะ เป็นเคล็ดลับที่บางร้านซักรีดเนี่ยเขาก็ยังใช้วิธีนี้กัน วิธีนี้ใช้มาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วตอนที่ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ หลายๆคนที่ใช้วิธีนี้ก็จะทราบดีนะคะ มาวิธีนี้คือวิธีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปวิดีโอเลย ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แค่เลด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะทำการซักผ้ากันก่อน ก็จะมีกระโปรงนักเรียน เสื้อนักเรียน กระโปรงชุดยุวะนะคะ นี่เสื้อขาวนี่เราแยกซักนะ เสื้อขาวอย่าซักรวมกับเสื้อผ้าปกติแล้วก็ผ้าสีนะ แยกซักค่ะ เสื้อนักเรียน เสื้อยีนชุดยีนแค่เลก็จะแยกซักอีกหนึ่งกระมัง กระโปรงก็อีกหนึ่งกระมังนะคะ เปิดน้ำใส่ก่อนได้เลยค่ะ ถ้าเราซักเป็นเครื่องซักผ้าเนี่ยก็ซักปกติได้เลย แต่วันนี้เราจะสาธิตให้ดูในการซักด้วยกระมังซักด้วยมือเปล่าของเรานี่แหละค่ะ ใส่ผงซักฟอกนะคะ ฉีดน้ำให้เขาเกิดฟองค่ะ วิธีนี้นี่เขาเรียกว่าการลงแป้ง สมัยก่อนเนี่ยเด็กสมัยก่อนจะทำกันเยอะ ไม่ทราบว่าเด็กสมัยนี้เขายังทำกันหรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นเห็นมาไม่น่าจะมีใครทำกันแล้ว แต่ร้านซักรีดบางร้านเนี่ยเขายังใช้วิธีนี้ทำอยู่เลยนะ เวลาเขารีดพวกชุดข้าราชการเสื้อที่มันหนาๆต้องการให้กลีบคมๆเนียบๆเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ และวิธีนี้นะคะบอกเลยว่าเนียบทั้งวัน ใส่เสื้อผ้ากลับบ้านมาตอนเย็นเนี่ยกลีบยังคมสวยอยู่เลยค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราก็ทำการซักก่อนนะคะ ใช้แปรงถูๆคราบเปื้อนออกให้เกลี้ยงได้เลยค่ะ เสื้อนักเรียนนะเราแยกไว้ ในอีกกระมังต่างหากนะ เอาแปรงถูๆ มันก็จะมีคราบบ้างเนาะเด็กนักเรียนไปโรงเรียน หลังจากซักเสร็จนะคะ ก็ล้างให้สะอาด ล้างน้ำแฟบให้สะอาด แค่เลยใช้วิธีเปิดสายยางฉีดเลยค่ะ แบบนี้สะอาดแน่นอนค่ะ วิธีนี้เนี่ยที่รู้มาสมัยก่อนรู้มาจากเพื่อน เพื่อนทำต่อๆกันมาแล้วบอกต่อๆกัน เราก็ทำมาทุกครั้งเลยจนเรียนจบ แล้วก็นำวิธีนี้เนี่ยมาใช้กับเสื้อผ้าของลูกของหลานเด็กที่บ้าน ก็ยังใช้ได้ผลเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นวิธีเก่าๆของคนสมัยก่อนเด็กวัยรุ่นยุคก่อน สมัยก่อนเนี่ยเวลารีดผ้ามันไม่มีน้ำยารีดผ้าที่อัดกลีบแบบเนียบๆเหมือนสมัยนี้เนาะ ก็จะมีวิธีแตกต่างกันไป เนี่ยค่ะที่เห็นอยู่ในกำมือนี้คือแป้งมัน แป้งมันสำปะหลังที่เราใช้ทำกับข้าวนั่นแหละค่ะ หนึ่งกำมือแบบนี้เลย ใส่ในกระมังน้ำได้เลย ปริมาณน้ำกับสัดส่วนแป้งมันเนี่ย แค่เลไม่มีให้เป๊ะๆหรอกนะคะ ก็ใช้วิธีการกะเอา แป้งมันหนึ่งกำมือ ปริมาณน้ำก็เนี่ยค่ะ กระมังที่เห็นเนี่ยหนึ่งกระมัง พอใส่ไปแล้วก็ใช้มือตีตีคนๆด้วยนะ อย่าให้แป้งมันเป็นก้อน เดี๋ยวเวลาเราแช่เสื้อผ้าเนี่ย มันจะจับเสื้อผ้าเป็นดวงๆ จะทำให้เสียนะคะ อ่า คนละลายดีแล้วเนาะ ไม่มีก้อนแป้งมันแล้ว เดี๋ยวก็เอาเสื้อผ้าที่เราล้างไว้เนี่ย ใส่ลงไปแช่ได้เลย กระโปรงเนี่ยเอาไปแช่กับชุดยีนได้นะคะ เพราะเป็นผ้าสีเหมือนกัน แล้วยีนเนี่ยสีไม่ได้ตกเนาะ แต่เสื้อขาวเสื้อนักเรียนเนี่ยก็จะแยกแช่ไว้ต่างหาก จะไม่แช่รวมกับพวกผ้าสี ระยะเวลาในการแช่แป้งมัน สมัยก่อนเขาเรียกลงแป้งมันเนาะ ใช้เวลา สี่สิบ นาทีค่ะ นี่แช่ไว้เลย เดี๋ยวครบเวลา สี่สิบ นาทีเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาล้างออกอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เสื้อขาวเสื้อนักเรียนก็จะแยกแช่ไว้อีกกระป๋องหนึ่งค่ะ ไม่แช่รวมกัน อ่ะ เดี๋ยวแช่ไว้ สี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลา สี่สิบ นาที ตัดมาให้ดูเลย เดี๋ยวได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ข้างบนน้ำจะใสแป้งมันเนี่ยจะตกตะกอนอยู่ข้างล่าง ก็ก่อนจะ เอ่อ ก่อนจะเอาเสื้อผ้ามาล้างเนี่ย ทำการใช้มือคนก่อนนะคะ จากนั้นก็เอาเสื้อผ้ามาล้างน้ำเปล่า ใช้สายยางฉีดเลย บางคนเนี่ยเขาไม่ล้างนะคะ ไม่ล้างก็ได้ แต่แค่เลเคยใส่แบบที่ไม่ล้างแล้วเวลาเหงื่อออก มันเหมือนจะคันตัวลิบๆลิบๆนิดนึงนะ ก็ล้างดีกว่าค่ะ เวลาเหงื่อออกเผื่อบางคนแพ้จะได้ไม่คัน ใช้น้ำฉีดให้เกลี้ยงได้เลย พอล้างเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็นำไปตาก ตอนตากเนี่ยเราไม่ต้องบิดนะคะ ใช้วิธีการสะบัดสะบัดแล้วก็ตากให้แห้งได้เลยค่ะ ข้ามมาให้ดูตอนแห้งนะคะ เดี๋ยวเรามารีดเสื้อผ้ากันเนาะ เตารีดที่บ้านเนี่ยก็ใช้เป็นเตารีดธรรมดา น้ำยาหรือว่าน้ำที่เราฉีดไปบนกระโปรงเนี่ยเป็นน้ำธรรมดานะ ไม่ใช่น้ำยารีดผ้า น้ำยาอัดกลีบนะคะ น้ำธรรมดาได้เลย เราใช้แค่เฉพาะแป้งมันเนี่ย เสื้อผ้ากระโปรงของเราก็จะเป็นกลีบสวย วิธีการรีดกระโปรงของแคเลนะคะ ก็จะเนี่ยค่ะ จับกลีบให้เสมอกัน แล้วก็ใช้เตารีดกดไว้ตรงที่ปลายกระโปรง แล้วมือก็กดไว้ตรงหัวกระโปรงนะคะ มันจะได้ล้างไว้ค่ะ จะได้ไม่ยับ นี่ ไฟก็เปิดไฟพอดีกับเสื้อผ้าที่เราจะต้องใช้รีดเนาะ เนี่ยค่ะ รีดซ้ำไปซ้ำมา น้ำเปล่าก็ฉีดซ้ำสักสองรอบ รีดซ้ำไปซ้ำมาสักสองรอบนะคะ อันนี้จะเป็นกระโปรงชุดยุวะค่ะ อันนี้กลีบจะเยอะกว่ากระโปรงนักเรียนนะ กลีบรอบตัวเลย เนี่ยใช้มือกดไว้ตรงหัวกระโปรง แล้วก็ใช้เตารีดนะคะ รีดกดไว้ตรงที่ขอบชายกระโปรงนะคะ รีดตรงข้างๆให้เรียบก่อนนะ ค่ะ ก็รีดแบบนี้ค่ะ รีดซ้ำไปซ้ำมาจนเขาเรียบ กลีบจะอยู่ได้ทนได้นานมากๆเลย ถ้าหากว่าที่บ้านเนี่ยเรามีน้ำยารีดน้ำยาอัดกลีบอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้แทนน้ำเปล่าได้เลย ยิ่งทำให้ผ้าของเรามีความกลีบที่คมนะคะ แล้วก็หอมด้วยเนี่ยค่ะ รีดซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ค่ะ อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวให้ดูกระโปรงทั้งสองตัวเนาะ อันนี้จะเป็นกระโปรงนักเรียน เด็กใส่ไปโรงเรียนตั้งแต่เช้านะคะ กลับมากลีบก็ยังสวยอยู่เลยค่ะ เหมือนเพิ่งใส่ออกจากบ้านเนาะ กลีบคมกลีบเนี้ยบสวยมากๆ นี่ เด็กๆชอบนะคะ กลีบคมๆสวยๆแบบนี้ เราเองตอนเป็นเด็กก็ชอบเหมือนกันนะ นี่กระโปรงยุวะ กระโปรงนี้กลีบจะเยอะมากๆนะคะ นะเดี๋ยวลองปล่อยดูสิค่ะ ก็เป็นวิธีง่ายๆของเด็กยุคก่อนที่เขาทำกันนะ ก็ลองทำกันดูค่ะ ง่ายๆค่ะ